สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีทำเมนูนะครับปุ่ม button นะครับผมบนหน้าสไลด์ของ PowerPoint นะครับ โดย PowerPoint ของผมนะครับก็จะเป็น อ่า สามหกห้า นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ติดตั้งอยู่บน Windows สิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ PowerPoint ที่ผมได้ทำการ ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่า หน้าเมนูที่ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะฮะผมก็ จะเป็นการลิงก์ไปยังหัวข้อไปหน้าต่างๆนะครับ เหมือนเวลาเราทำเว็บไซต์หรือ ซี ไอ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานสมัยที่ผมเรียนนะครับ ผมได้เก็บเอาไว้นะครับ พอดีใกล้วันแม่นะครับ ก็เลยหยิบออกมา อาสอนซะเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยเห็นคน สอนกันสักเท่าไหร่นะครับเมื่อก่อนนะครับ โอเค กดนำเสนอให้ดูนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับ เช่นเอาเมาส์ไปอ้างแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปนิ้วมือใช่ไหมครับพอกดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อนั้นๆนะครับ เป็นหน้านั้นๆนะครับ แล้วก็กด ปุ่มถัดไปอย่างนี้ได้นะฮะกดกลับเมนูหลักได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบนะครับ นะเช่นเอาไปทำแบบบทเรียนหลายๆหน้านะครับ แล้วก็อาจจะมีลิงก์ไปแบบทดสอบอะไรแบบนี้ แบบนี้นะครับผม มาดูกันนะครับว่าเราจะสร้างปุ่มได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกก็มาที่แทรกนะครับ แล้วก็มาที่รูปร่างอัตโนมัตินะครับ เราก็ เลือกแบบที่เราต้องการนะครับอ่าเช่นแบบนี้นะครับ เลือกเสร็จเราก็มาตกแต่งนะครับผมนะตามอัธยาศัยเลยนะฮะเลือกสีเลือกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นะครับใส่ข้อความเข้าไปนะครับผม แก้ไขข้อความใช่ไหมแล้วก็ เข้าสู่บทเรียน นะครับ แล้วก็ปรับแต่งไปนะครับ จากนั้นเราก็คลิกขวาอีกทีนึงครับผมก็จะมี ลิงก์นะครับผมตรงนี้ นะแล้วก็คลิกเข้ามานะครับผม ก็จะมีเนี่ยตำแหน่งในเอกสารนี้เรามาเลือกตรงนี้ตำแหน่งในเอกสารนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับสไลด์ที่เราจะให้ลิงก์ไปเนี่ย เป็นอันไหนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมก็จะให้เลือกเป็น สไลด์ที่สองนะครับ ก็คือเป็นสไลด์ที่มีเมนูนะครับผม นะ แล้วก็เลือกมันก็จะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าจะให้ลิงก์ไปสไลด์ไหนนะ โอเคนะก็กด ตกลงนะครับ เสร็จแล้วครับผม เท่านี้เลยนะครับ ก็กด อ่า แล้วก็กดไปจึ๊ก นะครับ อ่าเลือกผิดนะฮะ อ่าใหม่แป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคกลับมาที่ลิงก์นะฮะ นะครับแก้ไขลิงก์นะ แล้วก็มาเลือกตัวนี้ อ่าดับเบิลคลิกก็ได้นะโอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปั๊บ นะเข้าสู่บทเรียนแล้วครับผมเข้าสู่หน้าเมนูละ ก็ประมาณนี้ครับผมง่ายๆนะครับ เราก็ไปออกแบบกันดูนะครับผม ส่วนพวก กราฟิกต่างๆที่ผมเอามาแต่งนะฮะ อ่ะเป็นเกร็ดเสริมให้ละกันครับว่าเอามาจากไหนนะฮะ ก็เปิดไปที่ Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า free png นะครับผม นะก็จะเจอเว็บไซต์นะครับที่ให้โหลดพวกไฟล์ png นะครับโปร่งแสงโปร่งใสนะครับ อย่างเช่นเว็บนี้ png Wing นะฮะเราก็กดเข้ามานะครับผมแล้วเราก็ search หานะครับผมเช่น ดอกมะลินะครับผมเราก็เอามาแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะฮะ จากนั้นก็มา สแกนค้นหาเลยฮะ เราก็จะได้เจอนะครับพวกภาพดอกมะลินะฮะ เราก็หาอันสวยๆงามๆอย่างเช่นอันแบบนี้นะครับ หรือ แบบนี้นะครับ ก็มีหลายแบบอันนี้ก็แบบสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ เราก็ทำการคลิกนะครับ เลือกนะแล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับ จะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดนะฮะชอบอันไหนก็ดาวน์โหลดอันนั้นนะครับ นะมี อันนี้เป็นตัวละครจากอลาดินรู้สึกจะชื่อมารีเหมือนกันหรือเปล่านะ search แล้วขึ้นมาแบบนี้นะก็กดเข้ามาเลือกนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด png นะ อันนี้ก็เป็นโฆษณานะครับ ก็ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะได้ไฟล์นะครับ นะเราก็เอาไปใส่ใน PowerPoint ของเราได้เลยนะ ปึ๊บนะครับผมหมอบมาก่อนแล้วผมก็ลากเข้ามา อ่าอย่างนี้เห็นไหม ได้แล้วฮะไฟล์ไฟล์ดอกมะลิโปร่งใสนะครับ เราก็มาจัดตกแต่งให้สวยงาม นะครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามปัญหามาได้เลยนะครับผม ถ้าคนสนใจคลิปนี้เยอะก็เดี๋ยวจะมีภาคต่อนะครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ